สวัสดีทุกคนนะครับผมมาพบกับ lego Fortnite ครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วครับเดี๋ยวเราจะข้ามเกาะไปครับผมเพื่อไปหาของครับ เอ้ย กูจะตายแล้วแฮมเบอร์ แฮมเบอร์ กูจะตายแล้ว แฮมเบอร์ ไม่แฮมเบอร์ผมว่าแบบมันว่ายมาชิวๆแน่เลย ดูทรงแล้ว อะดูไม่ว่ายโคตรชิวอะ ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าแล้ว ไอ้อันนี้มันเหมือนจะให้เต้นนะแต่ผมเต้นไม่เป็นเนี่ยข้างบนเนี่ย ผมเต้นไม่เป็น โอเค เซฟไปแล้ว เอ้าไม่ได้เหรอ เอ้า แล้วยังไง คือ พังไม่ได้ แล้วจอนมาทำไม มันต้องใช้อะไรพังวะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้วะ เฮ้ยอ้าวสวย นี่ไง ถามแปลกๆแค่อะไรพังนี่มันมาแล้ว นี่ไง เออฮ่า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  ดูดิ ก็คงไม่ต้องถามว่าต้องใช้อะไรพังแล้วล่ะ สภาพอย่างนี้ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละที่มันพังได้ เอ้า ซอมบี้มา ไปเอาของก่อนไหม โอ้โห เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บหมดเพื่อน มาเอาให้คุ้มมาเอาให้คุ้ม เอาแล้วหัวหน้าใหญ่อยู่ตรงไหนวะ เริ่มปลดบล็อกหมดแล้ว อุ้ยผมได้ล้อแล้วเว้ย โหดจัด ได้ล้อขึ้นมาเฉยเลย เข้าไปในถ้ำก่อนไหม สำรวจถ้ำตรงนี้ก่อน โอ้โหโคตรร้อน ร้อนจัด โอ้โหดู โคตรร้อนอ่ะ เฮ้ย ผมได้ของวะ ผมจะได้ของอันนี้พอดีเลย ผมไปละเดี๋ยวผมตาย เฮ้ย สวยแล้วจ้า สวยแล้วจ้า อะไรวะนะ เฮ้ยมันคุ้มข้างอะไรของมัน เฮ้ยมันคุ้มข้างอะไรของมันวะนะ ของก่อน จังหวะที่ดีครับ คือมันหันหลังให้เราคือจังหวะที่ดีของเรา ที่สุด เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ มันคือตัวอะไรไม่รู้นะทุกคน ต่อไปนี่นะวะ ไป โดดเอาให้ถึงฝั่งไฟอย่างที่เราใฝ่ฝันเอาไว้เพื่อนผมว่าถึงรอบ มาได้ดิ รอบนี้ ขึ้นก่อนขึ้นพักหายใจหน่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงพี่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันถึงฝั่งไฟที่เราใฝ่ฝันเอาไว้ มันถึงฝั่งไฟที่เราใฝ่ฝันเอาไว้จริงๆผมอึ้งเลย คุณกิมจิ ถึงได้ไงวะ เนื้อ จังหวะนี้ก็กินเนื้อ กินเนื้อเสร็จยัดอันนี้ต่อ ไป นี่มีการว่ายน้ำมันต้องมานี่ตามไฟไปเลย ทุกคนเชื่อผมถ้าเกิดตามไฟไปรอด ใช่ใช่ไม่ต้องพักไม่ต้องพัก ไม่ต้องพักเว้ยไปเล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 ยตามไปเลยตามไปเลย ตามไป รอดรอด จะบอกแล้ว ว่าถ้าเกิดตามไฟไปมันรอด โอ้โห โอ้โหแม่ ดูดิมีอะไร มาด้วย จะได้กลับแล้วเพื่อน ผมจะได้กลับแล้ว ไอ้ โอ้ย จะได้ไม่ช้า ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยละเหี้ยละทุกคนโอ้ไอ้เหี้ยผมตาย จะบอกว่าจุดเริ่มต้นกูมันไม่ใช่ตรงนี้ ไอ้เอาไปเลย อย่าบอกนะว่า กูเริ่มต้นตรงนี้ ใครจะเริ่มต้นตรงนี้ก็เริ่มให้เถอะ แล้วนั่นไงครับกระเป๋าของผม เจอแล้วกระเป๋าผม ไปครับ เรียบร้อย โอเคทุกคนนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะโหมาถึงตั้งแต่ดึกเลย เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับผมจะไปสร้างบ้านตรงนู้นนะครับผมเห็นปะ นะ ตรงแสงสีฟ้าๆนะครับผมได้วางตำแหน่งไว้แล้ว เราจะไปสร้างบ้านตรงนู้นเลย ฝั่งนี้เลยทุกคน นี่ไปสร้างตรงนี้ แต่คือตอนนี้ไม่ได้ครับมันหนาวอากาศไม่ไหวครับ ไปไม่ได้ตอนนี้ ต้องรอให้มันเช้าก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ